สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องเสริมบุญ CHANNEL จะนำพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ เสริมดวงทรัพย์สินให้พอกพูนด้วยวิธีการทำบุญทำทานให้ตรงจุด ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นปีสุดท้ายของปี 2565 กันแล้ว ใครที่มีดวงการเงินปังอยู่แล้ว แต่อยากจะปังขึ้นอีก หรือใครที่กระเป๋าแฟบ อยากจะเสริมดวงให้ทรัพย์พอกพูน วันนี้เราได้นำวิธีการเสริมดวง ทรัพย์สินให้พอกพูน ด้วยวิธีการทำทานให้ตรงจุดกัน ว่ามีอะไรบ้าง เราไปรับฟังกันเลยนะคะ การใส่บาตร หากใครมีปัญหาหนี้สิน มีอุปสรรค ไร้โชค หรืออยากจะเสริมการเงินให้ปัง แนะนำให้ใส่บาตรด้วยข้าวสาร หากพอมีกำลังซื้อ ให้ใช้ข้าวสารเกรดดีหน่อย และให้ใส่ถุงหรือกล่องตามสะดวก ไม่ให้ใส่ไปที่บาตรโดยตรง เพราะจะทำให้เป็นอุปสรรค ตกหล่นและพระสงฆ์อาจจะไม่ได้ใช้งาน วิธีนี้เชื่อว่าเป็นวิธีใช้หนี้กรรมได้ไว และจะทำให้มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง บริจาคหนังสือธรรมะหรือตำราเรียน การบริจาคหนังสือธรรมะหรือตำราเรียนเป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ได้อานิสงส์ในเรื่องของดวงการเงิน เพราะเชื่อว่าเป็นเหมือนการทำให้ผู้อ่านมีดวงตาเห็นธรรม หรือเพิ่มพูนความรู้เพื่อต่อยอดในอาชีพ และสร้างรายได้ให้มีกินมีใช้ อานิสงส์เหล่านี้ก็จะช่วยหนุนนำให้ดวงของเราราบรื่น ทรัพย์สินพอกพูนเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ปล่อยชีวิตสัตว์ การปล่อยชีวิตที่กำลังจะถูกฆ่า เช่น ปลาหน้าเขียง โคกระบือที่จะไปโรงเชือด หรือสัตว์อื่นๆ ทั้งเล็กใหญ่ เป็นอานิสงส์แรงที่จะช่วยเสริมดวงของเราให้ดีรอบด้าน โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน และการไร้อุปสรรคกีดขวาง เพราะการทำทานดังกล่าวนี้ เป็นเหมือนการต่อลมหายใจให้กับสัตว์ ที่กำลังจะหมดลมหายใจนั่นเอง บริจาคโลหิต การบริจาคโลหิตถือเป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์แรงมากอีกหนึ่งวิธี เพราะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังแย่ ให้กลับมีโอกาสที่ดีขึ้นอีกครั้ง เช่น คนที่เกิดอุบัติเหตุ อาการโคม่า 70-30 เมื่อได้ใช้เลือดที่เราบริจาคแล้ว อาจจะมีโอกาส 50-50 เป็นต้น อานิสงส์ดังกล่าวนี้จะช่วยพลิกชีวิตของเรา หากเป็นหนี้หรือเงินขาดมือ ก็จะมีดวงการเงินที่ดีขึ้น หรือใครที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งทวีคูณความปังไปอีก 10 เท่า 100 เท่า บริจาคเงินช่วยเหลือองค์กรต่างๆที่ขาดแคลน การทำบุญที่สามารถทำได้ง่ายกับทุกๆคน ก็คือการบริจาคเงิน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ต้องการอุปกรณ์การแพทย์ สถานที่เลี้ยงคนชรา คนพิการ เด็กยากไร้ ที่ต้องการข้าว น้ำ อาหาร ในการใช้ชีวิต หากเราบริจาคตามกำลัง ไม่จำเป็นต้องมาก แต่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ แม้อาจจะเป็นเงินเพียงเล็กน้อยของเรา แต่อาจจะต่อชีวิตให้ใครอีกหลายคนก็ได้ จะช่วยให้ชีวิตของเราราบรื่น มีทรัพย์สิน โชคลาภมากขึ้นแบบทวีคูณเลยทีเดียว นี่เป็นวิธีการเสริมทรัพย์สินให้พอกพูน ด้วยวิธีการทำบุญแบบง่ายๆ ที่ตรงจุด หากท่านใดมีความเชื่อ มีความศรัทธา ก็สามารถเอาวิธีดังกล่าวนี้ ไปใช้และร่วมทำบุญทำทานได้นะคะ นี่เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ